ສະບາຍດີ ຍາມມື້ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ ຝົນອັນນັ້ນລິນຕັ້ງແຕ່ຄືນຢູ່.
ແຕ່ເຂົ້າເລີຍ.
กินข้าวพี่น้องกับซุปหน่อไม้ป่น แล้วก็ป่นปลา เอามาอุ่นกินอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สิปิ้งปลานิลเมี่ยนพี่น้อง แล้วก็สิฟักหมากหุ่งเมี่ยน บัดตอนสวยๆ บัดย่านบ่ลูกอยากข้าวแล้วจังสิไปตำแต่หมากหุ่งเอาละยา มาพี่น้อง ตอนเช้าเฮาก็อุ่นอันนี้กินเอาเด้อพี่น้องเด้อ โตยับไปลูก ยับไปนี่ เจ้ามานั่งลูก สบายดีพี่น้องหมดทุกคน มากินข้าวเด้อ ทอดไข่ ทอดไข่ เอาโตกินทอดไข่ กินลูก พอแล้วลูก กินหลายโพดละ โอ้ เอากินลูกจ้ะ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ โอ้ เจ้า เจ้า นั่งใจ เจ้า
บ่กินข้าว
พอแล้วแม่ว่าพอแล้ว
พอแล้ว ไข่ใส่ บ่กิน บัดนี้ข้าว ใส่ข้าวนำ ใส่ข้าว
โอ้
แม่ บ่เห็นนี่
เวลาแม่บอกบ่เห็นหลาย บ่เห็นหลายมัน
นับย้ายอันนั้นมันเสีย ใส่ข้าว ลืมใส่ข้าว ใส่ข้าว กินเลย
ใส่ข้าวลูก ใส่ข้าว
ใส่ข้าว ใส่ข้าว บ่แล้ว บ่ให้เด้ บ่ให้ได้ไข่เด้ ใส่ข้าวก่อน กินข้าวไว้อ่าน
น้องบอลน่ะเพิ่นกินกับอันนางเอ็นน่ะพี่น้อง น้องอินกินทอดไข่ล่ะ เรามานั่งกันมากันมา มาคนนอกมา ฮะ เซ่เซ่เซ่ โอโต้นี่ย่านไก่เลยเขตไก่เตะนี่ย่านไก่เลยพี่น้องเอ้ย
เวลาเนี่ยมันคือซื่อๆเวลาเนี่ยมันแน่จะไก่
บอก มันทรงทรง ไก่เตะไก่แมงอ่อนเตะ มันจะปากมันเห็น เห็นอะไรเอ๊ะ
มันแน่จะไก่มันไล่ไก่แมงอ่อนเลย
กินลูก
มันแน่จะเลยแบบไก่แมงอ่อนนะ
บอก
มันแน่คุบเลยนะ บอกกันแล่นแล่นมันต้องแล่น
อืม กินลูก กินกิน
เออไม่ใช่อะ เอ้ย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  โอ้ยปวดตัวไหน มันต้องให้ป้อนนะบอกโต้นะ ป้อนไม่ได้เดี๋ยว โต้
ก็ไก่ แต่ละวนอยู่เลย
มันต้องป้อนเอาบอกโต้จังได้ บ่ป้อนแล้ว ไม่ได้เลย
ปล่อยน้องกินของน้องน้องหยับอยู่เลยทะเลขึ้นมา ปล่อยก็เจ้า ยัดใส่ยัดใส่แล้วมันน้องมันน่ะนะ นะ ไก่ไก่นะบ้าง
โซ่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 
โซ่โซ่ละไก่โต้
โซ่
เออ
โซ่
เดี๋ยวมันหนี้แล้วลูกมันหนี้แล้ว เจ้าว่าน้องหำหมดแล้วจังป้อน เบิ่งข้าวเอา
ไข่คือบ่เห็นเนี่ย
เออ มันเห็นบ่ มันได้มา เอาข้าวใส่น้ำมัน เอาข้าว
เอาข้าวใส่
เดี๋ยวจอกน้ำตัวนี้ลูก อ่ะ มันได้สิกินออกมัน
มันก็เจมกิน มันอยากกิน
มันมาเฮ็ดอะไรมัน
มันอยากกิน บ่เชื่อเรา
โนเด้อ บ่เล่นเด้อ บ่เฮ็ดเด้อ นะ บ่เฮ็ด เออ กินข้าว เออ บ่เฮ็ดลูกเด้อ
หมดแล้ว เอาไปพูดด้วยมัน
เอาเข้าทำ
เอาบ้าน เอาไปบ่ป้อนมันเอง เอามาป้อนบ่ได้ บ่โต เพื่อ
ใส่ข้าวลูก ใส่ข้าว
ได้ ป้อนบ่ได้ บ่โต ตรงกลาง
น้องบอลน่ะเพิ่นกินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าเจ้ากินข้าวโลดแม่ เดี๋ยวน้องเขาสิป้อนข้าวเองเพิ่นว่า
โตนี่
แพงเอากันลูกเด้อ ซอยน้องเจ้าเด้อ มีแต่ของคนที่เจ้านี้ลูกข่อย
น้ำเจ้าก็มี เรืออยู่
แพงเอากัน หักกัน หมอน้อยๆ คือกัน
ใส่ไว้ ไปแม่ แม่เขายังบ่แนม เขาเจ้าบ่แนม เจ้าบ่ว่า จับไปเลย คือแล้วมันปะแล้วมัน
เนาะ จับ
เขาแล้วจะ
น้องจับเอง ตรงเลย โต้ โต้
เอาแม่ มันบ่กินแล้ว
นี่ลูก เอาข้าวใส่น้ำลูก โต้ เอาเดี๋ยวไปเลยเหมือนแล้ว อิ่มแล้ว
แล้วมันแล้ว
อิ่มแล้ว กินรสเจ้าลูกบัดนี้ อิ่มแล้ว ไปแล้ว
กูก็ตกเลย กูมาคือ
ล้อตกเด้อลูกเด้อ
มันเคยตกมาแล้ว
โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง